สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมารีวิวนะครับ มุมในมุม ห้องครัวแบบพื้นบ้านของเรานะครับผม จะมารีวิวข้าวข้าวปุกหรือว่าข้าวนึกงานะครับ หรือว่า มันจะเป็นข้าวเหนียวดำนะครับ ผสมด้วย งาม้อนนะครับ แล้วก็เอามาตำเป็นเนื้อเดียวกัน ตำเป็นเนื้อเดียวกันมันก็จะออกเหนียวๆแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาย่างให้ทุกคนดูนะครับ หลายท่านก็คงเคยกินแล้วนะครับผมข้าวหนึกงานะครับ แต่วันนี้เราจะมาย่าง ที่จริงเราไปทำได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการย่างทอดหรือว่าอบก็ได้นะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมา ย่างให้ชมนะครับ ว่า หน้าตามจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ ส่วนกลิ่นหอมอะไรเนี่ยหลายท่านที่ ได้ทานแล้วเนี่ยคงจะรู้นะครับว่า หอมยังไงนะครับ ช่วงนี้ข้าวใหม่งาใหม่ออกพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับผมเอาละครับ ตอนนี้ถ่านได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะย่างกันเลยนะครับ นี่ก็คือ หน้าตาของข้าวหนึกงาครับ ที่ตำออกมาเสร็จแล้วมันก็จะ ยืดยืดแบบนี้นะครับ เป็นข้าวเหนียวกับงานะครับผม เนี่ยครับ ยืดยืดแบบนี้ใครเคยกินกินก็คงจะรู้นะครับ เราจะมาย่างกันนะครับผม ย่างด้วยการเสียบไม้เนี่ย ผมจะชอบเป็นพิเศษเลยนะครับ ปิ้งไฟไปนะครับผม ต้องใจเย็นๆหน่อยนะครับ ใช้ถ่าน อย่าให้มันแบบโดนแบบไฟนะครับ ต้องเป็นเปลวถ่านนะครับผม ค่อยๆย่างไปนะครับ มันจะค่อยๆมีเสียง เสียงแตกของข้าวกับงานะครับ ต๊อบต๊อบแต๊บแต๊บอย่างเงี้ยนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หมุนหมุนไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้ก็คือ มีหลายมันเรียกหลายอย่างนะครับ คือข้าวปุกข้าวหนึกงาข้าวแดกงานะครับ ข้าวตำงานะครับ ก็คือเป็นข้าวเหนียวดำตำใส่กับข้าวไร่นะครับ ข้าวไร่ดอย แล้วก็กับงาม้อนนะครับผม ช่วงนี้จะเป็นที่ข้าวใหม่งาใหม่มันออกนะครับ ทางเหนือนี่เขาก็จะทำกันนะครับ โดยเฉพาะทาง เชียงใหม่พวกนี้นะครับเนาะเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนเชียงรายก็จะทำกันนะครับ แล้วแต่สูตรของแต่ละพื้นที่นะครับ ว่าทำไง ก็มีทั้งตำแบบใส่ครก ตำแบบใส่ถังก็มีนะครับ ใส่กระสอบตีก็ได้นะครับผมถ้าไม่มีครกนะครับ หลังๆมาที่เขาทำขายเขาก็ใช้เครื่องนะครับ ใช้เครื่องทำนะครับ ก็ตามยุคตามสมัยนะครับ ข้าวปุกหรือว่าข้าวหนึ่งงานะครับ อันนี้เราย่างไปสักพักนะครับ ย่างไปหมุนไปนะครับ ย่างไปหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ข้างนอกมันก็จะ กรอบพองแล้วก็ข้างในมันก็จะนุ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ค่อยย่างไปนะครับผม แล้วแต่ความชอบว่าจะเกรียมอะไรประมาณเท่าไหร่นะครับชอบเกรียมแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมจะให้มันพองๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะ มาฉีกให้ดู ความยืดของมันนะครับ ดูดูนะครับผมตามไปนะครับ ไฟอ่อนๆนะครับทานอ่อนค่อยๆย่างไปนะครับ เอาไปจิ้มกับน้ำอ้อยนมข้นหรือว่าน้ำอ้อยป่นน้ำตาลนะครับตามสะดวกเลยนะครับ เมื่อเราเห็นว่าเริ่มพองได้ที่แล้วนะครับ เนี่ยเริ่มพองได้ที่นะครับผม เราก็จะยืดดูนะครับ ยืดยืดแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับผมมันก็จะยืด ความหอมความอะไรมันก็จะออกมานะครับความหอมของข้าวนะครับ เสียงนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับ ความหอมของข้าวของงาออกมานะครับ จากการย่างของเรานะครับ ถ้าแบบด่วนๆก็ เอาอบเอาทอดได้นะครับ นี่นะครับยืดมากนะครับผม เนี่ยนะครับข้าวหนึกงาหรือว่าข้าวปุ้กนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับผม ทักมาได้เลยนะครับผม